สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณกันค่ะ เสร็จไปแล้ว 1-16 มาที่ 16 ถึง 31 มีนานี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไร เรามาดูกันที่ธาตุก่อนนะคะธาตุแรกธาตุแรกธาตุแรก เป็นขาประจำมากธาตุแรกธาตุดินพฤษภกันย์มังกร เรามาดูว่า 1-16 มีนานี้ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไร ถ้ามีรักดีๆเลื่อนผ่านเลยไปนะคะ อันนี้สำหรับรักที่ไม่ดี รักที่มีปัญหา รักซ้อนซ่อนเงื่อนประมาณนั้น ประมาณแอบรักเขาแล้วเขาไม่รักเราประมาณนั้นจ้ะ วันที่อาจารย์วางไว้ที่ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ คุณไปดูว่าคุณเกิดวันที่เท่าไรราศีอะไร อยู่ในธาตุของอะไรนะจ๊ะ โอเคไหม มาดิน เรามาเปิดไพ่แบบธรรมดากันบ้าง สลับกันไปสลับกันมานะคะ จะได้เป็นอะไรที่แปลกๆใหม่ๆว้าวดินจ๋า มีคนรักใหม่เข้ามาเหรอจ๊ะ คนที่คุณรักรู้สึกยังไงกับคุณคะ คนที่คุณรักรู้สึกยังไง The Sun เขาบอกว่าเขามีความสุข มีความสุข นะจ๊ะ <laughs> เป็นการตอกย้ำมาก อยู่กับครอบครัว โฟกัสกับครอบครัว โฟกัสกับชีวิตทรัพย์สินเงินทอง แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ แนวโน้ม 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 โอเค มากัน พฤษภกันมังกร เปิดไพ่ให้หมดแล้วของคุณ1ใบเป็นพลังงานหลัก แล้วก็ไพ่ในด้านของความรักของคุณ5ใบ คนที่คุณรัก5ใบ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคต ซึ่งอาจจะเกิดหรือไม่เกิดกับใครก็ได้ เพราะว่านี่คือ general reading ดวงทั่วๆไป อย่าดูแล้วอย่าอินกับเขามากนะจ๊ะ มันเป็นดวงทั่วๆไป ดวงหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ใช่ของคุณก็เป็นได้นะจ๊ะ ไพ่ใบแรกเลยค่ะ Four of Cups ค่ะ ลักษณะของ คุณพลาดอะไรไปบางอย่างหรือเปล่า จิตใจคุณมัวนั่งเซ็งนั่งไม่รับไม่รู้ ไม่สนใจกับสิ่งรอบข้างค่ะ คุณคิดอยู่ตลอดเวลากับเรื่องอดีตที่ผ่านมา หมายถึงความกลัวจนไม่กล้าไขว่คว้า ของใหม่ๆนะคะ นั่งกอดอกหรือไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมี อย่างเช่นถ้าคุณมีคนมาจีบอยู่อย่างเงี้ย คุณก็ไม่สนใจเขาไม่อยากได้ ไอ้คนที่เราอยากได้นะไม่มาไอ้คนที่เราไม่อยากได้ก็มาจังอะไรประมาณนี้ ลักษณะไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมี ความรักที่ไม่พึงพอใจมันน่าเบื่อเซ็งเป็ด ประมาณนี้ได้ของอะไรก็ไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่ นะคะ คุณเป็นคนช่างเลือกนะพฤษภกันมังกร สิ่งที่คาดหวัง สิ่งที่คาดหวัง อาจจะไม่ได้ดังที่คาดหวังนะคะ คือคนมาจีบก็ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ ระวังการนิ่งเฉยและการไม่ใฝ่ฟ้าอะไรเลยนะ ตอนนี้อาจจะทำให้คุณพลาดอะไรที่สำคัญไปก็ได้นะจ๊ะไพ่อดีตที่ผ่านมามีความรู้สึกถึงความขัดแย้งค่ะ ขัดแย้งในใจ ขัดแย้งกับตัวเอง ขัดแย้งในเรื่องของความคิดก็ได้ หรือเกิดการทะเลาะวิวาท มีปากเสียงกับคนรอบข้าง พบปัญหา มีอุปสรรคในชีวิตด้านของการเงินความรัก แต่มันไม่ใช่อุปสรรคที่ใหญ่โตมากนัก มันเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เข้ามากระทบกระเทือนจิตใจ เพราะฉะนั้น ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องกังวล งานก็ค่อนข้างมีปัญหาหนักเหมือนกัน ประมาณความคิดเห็นของเรากับเขาไม่ค่อยตรงกันไม่ลงรอยซึ่งกันและกันนะจ๊ะเจอ ไพ่ปัจจุบันค่ะ The Emperor คุณอาจจะคุยกับราศีเมษราศีเมษราศีเมษคุณเป็นคนชอบสั่งคนอื่นไหมคะ เป็นคนชอบสั่งชอบ control จุกจิกจู้จี้กับคนอื่นเขาไปหมดทุกคน เป็นคนที่เป็นหัวหน้ากิจการเป็นต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาวัฒนธรรม ก็ได้เป็นคนที่เกิดราศีเมษก็ได้ คุณดำรงตำแหน่งที่สำคัญนะคะ ทิศทางของความมั่นคงในชีวิตมันก็ค่อนข้างดีนั่นแหละ นะจ๊ะ เป็นคนที่ค่อนข้าง control ความสัมพันธ์รักนี้ไม่หวาน รักนี้ไม่หวาน พูดจาตรงไปตรงมาหวานผ่าซากทีเดียว รักนี้มันไม่ค่อยจะเขาเรียกว่า คืออยากเป็นคนที่ปากกับใจตรงกันไหม <laughs> มีบ้างปากกับใจบางทีก็ไม่ตรงกันนะคะ เป็นลักษณะของราศีเมษเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้กลายเป็นไพ่ที่ถ้าไพ่ใบนี้ปรากฏนะ ถ้าขึ้น The Empress นะ คุณจะกลัวเมียทีเดียวเลยเชียว กลัวคนรัก แต่เป็นไพ่ที่มีความรักใครแล้ว คุณดูนิ่งก็จริง แต่เป็นรักที่มั่นคงนะคะ ชอบควบคุม control ฝ่ายหญิง เป็นลักษณะของความรัก รักจริงไม่พูดมากประมาณนั้น Ace of Cup กับ Two of Cup ว้าวว้าวว้าวมีคนมาให้โอกาสมาขอโอกาสกับคุณหรือคุณไปแอบรักเขาชอบใครมี Two of Cup กับ Ace of Cup ขึ้นมาแบบนี้มีรักครั้งใหม่ละจ้าดินจ๋ามีรักครั้งใหม่หัวใจซาบซ่ามี Two of Cup ด้วยมี love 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 แต่ความรักนี้ ที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมประมาณว่าเราชอบเขารักเขาแต่เขามีใจให้กับเขาแต่เขาไม่ตอบโต้เราเลยส่งข้อความไปก็หายเงียบ หรืออาจจะเป็น vice versa เป็นคุณก็ได้รักนี้มีอุปสรรคค่ะ รักนี้มีอุปสรรคคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะคิดเยอะ คิดเยอะไตร่ตรองเยอะทบทวนเยอะมีใครบางคน อาจจะได้รับข่าวสารกับใครบางคน ไม่ว่าข่าวสารจากทางตรงหรือทางอ้อมก็ตาม หรือจะมีคนมาหาได้พบได้เจอคนเก่าๆหรือเปล่า หรืออยากจะไป commitment กับคนใหม่ๆ ก็เป็นได้ดิน คนที่คุณรักที่อยู่ในใจของคุณเขารู้สึกยังไง Knight of Wands คนคนนี้เป็นคนใจร้อนเหมือนกันนะ ใจร้อนเอาเรื่องหรือความสัมพันธ์นี้เนี่ยคุณยังไม่ได้ศึกษานิสัยใจคอเขาเลย คนคนนี้อาจจะแบบว่ามาไวมักจะไปไว The Sun คุณอาจจะคุยกับคนที่มีชื่อเสียง เช่นเป็นยูทูบเบอร์ก็ได้เป็นนักร้อง เป็นคนที่คนรู้จักเยอะแยะมากมาย คนคนนี้เป็นคนใจดีเชียวนะ เป็นคนใจดี เป็นคนจิตใจดี เป็นผู้ให้ ชอบให้คำปรึกษา ชอบให้เป็นคนที่ใจบุญ ประมาณนั้น Page of Pentacle เขาก็ยังอยากได้ความรู้สึกดีๆกับคุณนะ เขายังอยากได้ยังอยากมีโอกาส ยังรอโอกาสดีๆในการพัฒนาไปข้างหน้า10ถ้วย มีความพรั่งพร้อมบริบูรณ์ทุกอย่างแล้วเขาก็อาจจะมีครอบครัวแล้วก็ได้ เขารู้สึกว่ารักครั้งนี้รักที่ไม่ถูกเลือก เขาไม่ได้ความชัดเจนจากคุณเลยการที่อยู่ในความสัมพันธ์ ไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรกันไม่พูดไม่คุยไม่ชัดเจน บางคนปิดกั้นกันแล้ว บางคนห่างหายไม่เปิดเผยความรู้สึก ปิดกั้นทางอารมณ์ ความรู้สึก ไม่พูดไม่จาไม่บอกไม่กล่าว ไม่รู้ว่าเป็นอะไรกันนะจ๊ะ คนคนนี้นะคะค่อนข้างจะเป็นคนที่ตัดสินใจเด็ดเดี่ยว ถ้าอยู่ตรงไหนไม่มีค่าไม่มีราคาเขาไปแน่ๆนะจ๊ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตล่ะ Ace of Pentacles ค่ะ The Moon Ace of Wands The Hermit แล้วก็ Seven of Pentacles คุณอาจจะคุยกับ คน ราศีเมถุนค่ะ ราศีมีนจ้า ราศีกันนะจ๊ะ Ace of Cup เป็นมีใครบางคนเดินจากคุณไปไหม คนที่เดินจากคุณไป จากไปแล้วความผูกพันก็ยังอยู่ ยังรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัย รู้สึกถึงความกังวลใจลึกๆ ยังคิดถึงเขาอยู่ การเริ่มต้นใหม่กับงาน เริ่มต้นใหม่กับชีวิตก็ไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขขึ้นสักเท่าไหร่นะจ๊ะ เขายังมองคุณอยู่นะ เขายังรักคุณอยู่ เขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาคิดอย่างไรกับคุณคะ เขาคิดอย่างไร เขาคิดถึงคุณนะ แต่คุณทำให้เขาเจ็บสาหัสค่ะ The Empress คนนี้ เห็นไหม คุณค่อนข้างเกรงกลัว ค่อนข้างเกรงใจ คนคนนี้เป็นคนฉลาดมากๆ ไม่ธรรมดาทีเดียว ฉะนั้นบางความสัมพันธ์จบไปแล้วนะคะ แต่ยังมีการคิดถึงกันอยู่ ยังมีความคิดถึง ยังปล่อยให้ปัญหาคาราคาซัง บางคนไม่พูดไม่คุยกันเป็นระยะเวลานานมาก แต่คุณยังสร้างความเจ็บ สร้างบาดแผลที่ร้าวลึกในใจ สร้างความรู้สึกเจ็บช้ำให้เขา Ten of Pentacles เขาพยายามไปโฟกัสกับงานกับเงินกับชีวิตของเขาแล้ว ทุกอย่างจบแล้วก็ช่างมันจบไป คุณล่ะคิดยังไงกับเขาคะ สถานการณ์ของคุณที่คิดกับเขาส่องเขาอยู่เหรอจ๊ะดินจ๋า ไปแอบส่องยังคิดถึงเขา The Devil จ้า คุณอาจจะคุยกับราศีมังกร ความรักครั้งนี้ ยังแอบส่องแอบสืบยังเฝ้ามองเฝ้าสังเกตการอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆในขณะที่สังเกตการคุณก็ใช้ชีวิตของคุณเดินหน้าไปนั่นแหละแต่คุณยังฝันถึงยังคิดถึงยังอะไรอาวรณ์ความรักที่เป็นลับๆรู้กันอยู่สองคนคุณอยากมีนะคุณอยากมีความรักนี้ไว้แต่คุณก็ไม่ทำอะไรทั้งนั้นแหละนั่งอยู่นิ่งๆบนบัลลังก์ของคุณนั่นแหละนิ่งเฉยใส่เขา แอบมองเขาแต่ก็ไม่ทำอะไรทั้งนั้นค่ะ ความรู้สึกที่มันจากกันไปก็จริงตัวไกลแต่ใจยังฝันถึงกันยังคิดถึงกันยังไม่เลิกรากับกันในความรู้สึกนะจ๊ะ มาต่อสิ คนที่เบรกกันไปแล้วคนที่นิ่งเฉยใส่กันไปแล้วคนที่ไม่พูดไม่จากันเลย คนที่เลิกกันไปหรือปิดกั้นกันหรือนิ่งไม่พูดไม่คุยกันเนี่ย คนเหล่านี้จะมีโอกาสกลับมาพูดคุยพัฒนา ได้ไหมคะ มีโอกาสไหม True สองเหรียญ <laughs> Two of Pentacles สถานการณ์ก็คงยังเป็นเดิมๆละค่ะคุณก็นิ่งเฉยใส่เขานี่คุณก็นิ่งเขาก็นิ่งต่างคนต่างนิ่งและคิดในท่าทีของตัวเองแล้วนิ่งแล้วก็ทำใจเขามีความรู้สึกว่ารักที่ต้องวิ่งตามเขาเหนื่อยค่ะบางครั้งคุณอาจจะเล่นตัวเกินไปนิ่งเกินไปก็ได้ถามว่าจะมีโอกาสกลับมาไหมยังยากอยู่แต่คิดถึงกันอยู่นะ The Devil คุณอาจจะคุยกับราศีธนูราศีธนูราศีกันราศีมังกร รักครั้งนี้เขาเบื่อกับการวิ่งตามเขาฝันเห็นคุณนะคุณคิดถึงเขาไหม เขายังมาวนเวียนป้วนเปี้ยนอยู่ในมโนในจิตสำนึกในใจลึกๆของคุณอยู่ไหมคะมันยังเป็นเวรเป็นกรรมที่ตัดกันไม่ตายไขกันไม่ขาดเขาอยากได้ความสัมพันธ์แบบไหนคะ เขาอยากได้ความสัมพันธ์แบบไหนเขาอยากกลับมานะถ้าคุณทักเขาเขาจะทักคุณนะแต่เขาไปโฟกัสกับตัวเขาเองเงินทองมรดกทรัพย์สินมรดก ชีวิตของการงาน กลับก็ไม่ได้ไปก็ไม่ถึงถามว่าเขาถ้าอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นแบบไหนก็อยากให้ความสัมพันธ์ที่คุยกันไปเป็นมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนแต่ก็ไม่ได้อยากได้อะไรจากคุณมากหรอกแต่ในเมื่อถ้าคุณไม่ตอบสนองความต้องการและรู้สึกเขาก็ไม่ทำอะไรเขาก็ไม่ทำอะไรแต่เขายังคิดถึงเขายังอยู่ในตรงนั้นวันที่คุณจากไปหรือเขาจากไปความรู้สึกเขาเป็นยังไงณตอนนี้ความรู้สึกเขาก็ยังเป็นอย่างนั้นตัดคุณออกไม่ขาดจริงๆค่ะ คุณมีคนใหม่เข้ามาไหมจ๊ะ คุณมีคนใหม่เข้ามาไหมเด่นพฤษภกันมังกร The Empress ค่ะ คุณคิดว่าคุณมีดีเนาะคุณเป็น The Empress ทีเดียว การเริ่มต้นใหม่และการเฝ้ารอ อยากทักทายเข้าไป คุณจะได้รับข่าวสารใด ๆ คุณมีคนใหม่เข้ามาค่ะ แต่คุณยังคิดถึงคนเก่าอยู่ สิ่งที่แบกรับอยู่เหนื่อยไหมจ๊ะครอบครัว คุณมีครอบครัวแล้วเหรอจ๊ะหรือเขามีครอบครัวแล้ว หรือต่างคนต่างมีครอบครัวจ๊ะ คุณรู้สึกต้องปิดกั้นอารมณ์และความรู้สึกและปรับตัวกับความสัมพันธ์นี้ให้ได้ คุณรอเขาอยู่นะ แต่คุณก็มีอีโก้พอที่จะไม่ทัก คุณก็มีอีโก้พอที่คุณก็คิดว่าคุณมีดี คุณเป็นคนดี คุณรูปหล่อหน้าตาดี คุณสวย คุณเลิศคุณเชิด คุณหยิ่ง อยู่ในที่ของตัวเอง และโฟกัสอยู่กับปัจจุบันเหนื่อยเนาะ ตอนนี้งานก็หนัก งานก็หนัก งานมากขึ้น มีการปรับเงินเดือนมากขึ้น หน้าที่การงานมากขึ้นทุกอย่างมากตามค่ะ ภาระของคุณ คุณเป็นคนมีค่า ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ คุณเป็นคนมีภาระหน้าที่เยอะมากที่แบกไว้เต็มบ่าเต็มไหล่ประมาณนั้น เหนื่อยนะ ถ้าเขาฝากบอกคุณได้ค่ะดิน เขาจะฝากบอกอะไรคุณคะ ถ้าเขาฝากบอกคุณได้ เขาฝากบอกว่า ฉันพยายามปิดกั้นอารมณ์และความรู้สึก ฉันส่องเธออยู่นะจ๊ะ ฉันมองเธออยู่ห่างๆ อย่างห่วงๆ ฉันแค่อยากพูด อยากคุยก็ไม่ได้อยากได้อะไรมากกว่านั้น และถ้าคุณไม่อยากพูดไม่อยากคุยกับฉัน ฉันก็ไปข้างหน้า เช่นเดียวกัน เขาก็เป็นคนมั่นหน้ามั่นอกมั่นตามั่นใจนะ จะบอกให้ เขาก็มีดี คุณคิดว่าคุณมีดี เขาคิดว่าเขาก็มีดี เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอยากได้ความสัมพันธ์ที่คุยกัน เป็นระยะเวลานานๆ คุยกันลักษณะของคนที่สามารถที่จะเป็นกัลยาณมิตร หรือว่าคุณกับเขาเนี่ยครอบครัวคุณเคยรู้จักกัน เป็นคนรักเก่าเพื่อนเก่าสมัยประถมมัธยมก็เป็นได้ เขาฝากบอกว่า ฉันคิดถึงคุณนะ แต่ฉันก็จะนิ่งๆ การที่ได้มองอยู่ห่างๆ เขาก็มีความสุขแล้วค่ะ คุณล่ะ ถ้าฝากบอกเขาได้จะฝากบอกอะไร คุณเครียดกับอะไรจ๊ะเดนจ๋า คุณเครียดนะ ในความจิตตกของคุณที่มีภาระหน้าที่เยอะแยะ คุณเครียดแต่คุณก็มีความสุขอยู่ในที่ของคุณกับคุณคิดถึงเขานะ คุณอยากกลับไป คุณก็อยากไปเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อเขาเหมือนกันไม่ใช่เหรอ คุณก็มีความสุขของคุณในที่ของคุณค่ะ แต่ถามว่าคุณจะไปง้อเขาไหมไม่อะเหมือนต่างคนต่างรอให้ใครมาง้องอนก่อนอ่ะ ใครขยับก่อนแพ้ประมาณนั้นอ่ะ คุณก็คิดว่าคุณก็มีดี คุณมีความรู้สึกมีใจ แต่คุณไม่ดราม่ากับใครค่ะ คุณเป็นคนฉลาดแล้วคุณก็มีของไม่ขาดค่ะ ใช้เยอะ หน้าตาดี โปรไฟล์ดี ชีวิตดีดี คนเข้ามาไม่ขาดค่ะ นะจ๊ะ ฉลาดด้วยคุณน่ะ เป็นคนที่ขี้โกง ไม่ใช่ขี้โกงยังไงหมายถึงมีเล่ห์เหลี่ยมเป็นคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมในความสัมพันธ์ทีเดียวเพราะฉะนั้นคุณมีทั้งคนรักเก่าคนรักใหม่ในมือนะจ๊ะเพราะนั้นเนี่ยของไม่ขาดคุณก็ไม่ค่อยแคร์ใครสักเท่าไหร่ด้วยขอไพ่แนะนำ5ใบค่ะ3ดาบรักที่เจ็บปวดรักที่ทุกข์ทรมานหรือจริงๆคุณน่ะไม่ได้ทุกข์ทรมานมากหรอกเพียงแค่เสียใจเสียดายกับใครบางคนที่จากคุณไปคุณมีความรู้สึกว่าเขาไม่เหมือนคนอื่นเขาไม่เหมือนคนที่คุณเคยผ่านมาคุณพยายามไปโฟกัสกับงานที่การงานเงินหาความมั่นคงกับชีวิตแต่เสียใจไหมเสียใจนิดหน่อยเสียดายไหมเสียดายค่อนข้างมาก จากไปแล้วมันจบแล้วหรือยังอย่างคุณอยากมีเขาไว้ในชีวิตไพ่แนะนำว่า The Wheel of Fortune จักรวาลบอกว่าการที่คุณนิ่งและเงียบเฉยแบบนี้และคุณต้องการความสัมพันธ์ที่คุณสามารถ control ได้ คุณอาจจะคุยกับ คนที่เป็นต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาวัฒนธรรมหรือคุณเป็นคนมีกระตังทีเดียวความรักครั้งนี้มันเป็นความรักหรือไม่มันอาจจะไม่ได้เป็นความรักหรอกแต่เป็นความรู้สึกที่ดีในใจมันยังไม่ถึงขั้นว่ารักมากเจ็บมากช้ำมากทุกข์มากไม่ใช่คุณมีเขาก็ได้ไม่มีเขาก็ได้เขาก็เช่นเดียวกันเขามีคุณก็ได้ไม่มีคุณก็ได้ชีวิตต่างคนต่างมีชีวิตของกันและกันในที่ของตัวเองแต่แค่ยังรู้สึกถึงกันรู้สึกห่วงใยไพ่แนะนำว่าการนิ่งแบบนี้ก็ดีแล้วค่ะสิ่งที่มันจะจบไปแล้วก็ให้มันจบให้มันแล้วแล้วกันไปให้มันจบกันไปมันคงจะเป็นหนทางที่ดีที่สุดในขณะนี้คุณก็มีความสุขในที่ของคุณเขาก็มีความสุขในที่ของเขา ศีลเสมอแล้วค่อยเจอกันดีไหมเพราะว่าต่างคนต่างอาจจะศีลไม่เสมอกันคุณอาจจะมีครอบครัวแล้วแล้วเขาก็มีครอบครัวแล้วและคุณเป็นคนที่มีอีโก้เขาก็มีอีโก้เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นได้แค่ความทุกข์ค่ะ The Devil เป็นแค่ไพ่ปีศาจแค่ผูกจิตผูกใจแต่ไม่ได้ผูกกายผูกอารมณ์ความรู้สึกขนาดนั้นเพราะฉะนั้น อยู่ได้ด้วยตัวคุณเองคุณมีวิถีชีวิตของคุณเขาก็มีวิถีชีวิตของเขานะจ๊ะแต่ยังคิดถึงกันอยู่ร่ำไปยังฝันเห็นกันยังเข้าฝันกันยังเป็นสัมภเวสีกันอยู่ <laughs> คุณไปเข้าฝันเขาหรือเปล่าจ๊ะเดนหรือเขามาเข้าฝันคุณบ้างไหมตอบอาจารย์ในเมนต์ด้วยนะจ๊ะ อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ SIAFE0329y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ